สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองที่เคารพและสวัสดีนักเรียนที่น่ารักนะคะ วันนี้คุณครูจะมาแนะนำการทำใบงานในรูปแบบ on hand หน่วยฝนของชั้นอนุบาลปีที่สองค่ะ เรามาเริ่มกันที่ใบงานแรกเลยนะคะ อันนี้เป็นเรื่องสมบัติของน้ำนะคะ คำชี้แจงก็คือให้นักเรียนระบายสีภาพด้านล่างให้สวยงามตามจินตนาการนะคะ อันนี้เป็นภาพวัฏจักรของน้ำนะคะ เมื่อนักเรียนระบายสีเสร็จแล้วนะคะ ผู้ปกครองอย่าลืมนะคะ ประเมินผลงานให้คุณครูด้านล่าง แล้วก็เซ็นชื่อกำกับทุกแผ่นนะคะ ใบงานที่สองค่ะ อันนี้เป็นเรื่องของเหตุการณ์ที่สัมพันธ์กับการเกิดฝนนะคะ คำชี้แจงก็คือให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่รูปภาพที่สัมพันธ์กัน ยกตัวอย่างอย่างเช่นภาพที่หนึ่งนะคะ แดดออก แดดจ้านะคะ ควรจะมาสัมพันธ์กับภาพไหนก็น่าจะเป็นภาพเด็กผู้ชายที่สวมเสื้อกล้าม แล้วก็กางเกงขาสั้นอย่างนี้เป็นต้นนะคะใบงานต่อมาค่ะ อันนี้เป็นเรื่องของการปฏิบัติตนเมื่อฝนตกนะคะ คำชี้แจงก็คือให้นักเรียนลากเส้นตามรอยประ และระบายสีภาพการปฏิบัติตนเมื่อฝนตกให้สวยงามตามจินตนาการค่ะ อันดับแรกให้เด็กเอาดินสอเขียนตามรอยประเม็ดฝนให้หมด จากนั้นก็ระบายสีภาพนะคะใบงานต่อมาค่ะ เป็นเรื่องของการบอกอาการเมื่อเจ็บป่วยนะคะ คำชี้แจงก็คือให้นักเรียนเขียนคำตามรอยประและโยงเส้นจับคู่ภาพกับคำให้ถูกต้อง ด้านบนจะเป็นรูปภาพกับคำนะคะ แล้วก็ด้านล่างฝั่งหนึ่งจะเป็นฝั่งรูปภาพ อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นฝั่งคำนะคะ อันดับแรกผู้ปกครองพาเด็กอ่านก่อนทีละคำ อ่านเป็นคำเลยนะคะ อย่างเช่นจาม ไอ ป่วย จากนั้นก็ให้เด็กมาเขียนตามรอยประนะคะ แล้วก็ให้เด็กโยงเส้น อย่างเช่นภาพที่หนึ่งนะคะ คือคำว่าจาม ก็ให้เด็กลากมาหาคำว่าจามนะคะ ใบงานต่อมาค่ะ เป็นเรื่องของโครงการตามแนวพระราชดำริเกี่ยวกับฝน อันนี้เป็นใบงานกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์นะคะ ให้เด็กใช้ดินสอ ลากเส้น เม็ดฝนตามรอยประให้หมดนะคะ แล้วก็เอาดินสอลากเส้นรูปร่ม เสร็จแล้วก็ระบายสีค่ะ ใบงานต่อมานะคะ อันนี้เป็นเรื่องของใบงานเสริมทักษะเกี่ยวกับการเรียนรู้พยัญชนะไทยตัวขอขวด อันดับแรกนะคะ ก็ให้เด็กเขียนตามรอยประตัวขอขวด โดยเริ่มจากหัวมาท้ายนะคะ เขียนให้เสร็จ จากนั้นช่องสี่เหลี่ยม สามช่องนี้ให้เด็กเขียนตัวขอขวดด้วยตัวเองนะคะ เสร็จแล้วก็ระบายสีภาพค่ะค่ะ ใบงานต่อมานะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการเรียนรู้พยัญชนะไทยตัวขอขวดเช่นกันนะคะ ท่านผู้ปกครองจะสังเกตเห็นว่าจะมีภาพที่เป็นรอยประตรงนี้ ให้เด็กเอาดินสอลากเส้นตามรอยประ จากนั้นก็ขีดนะคะ ตัวขอขวดเข้ามาหาภาพแบบนี้จนครบทุกตัว แล้วก็ระบายสีนะคะ ส่วนด้านล่างให้พาเจ้ามดออกจากขวดนะคะ ให้เด็กขีดออกมา แล้วก็ระบายสีภาพค่ะใบงานต่อมานะคะ เป็นเรื่องของการเรียนรู้จำนวนตัวเลขสอง อันดับแรกให้เด็กขีดเลขสองแบบนี้ก่อนนะคะ จะมีหนึ่งกับสองขีดแบบนี้ จากนั้นให้เด็กเขียนเลขสองนะคะ ตามรอยประโดยเริ่มจากหัวมาท้าย จากนั้นก็ระบายสีภาพตรงนี้นะคะ งานต่อมาค่ะ อันนี้เป็นเรื่องของการทบทวนจำนวนตัวเลขสองนะคะ ให้นักเรียนระบายสีภาพที่มีจำนวนเท่ากับสองและเขียนเลขสองตามแบบอันนี้จะเป็นภาพที่อยู่ด้านบน ให้นักเรียนระบายสีเฉพาะภาพที่มีสอง อย่างเช่นฟักทองมีสองก็ระบายนะคะ อันไหนที่ไม่ได้มีจำนวนเท่ากับสองก็ไม่ต้อง ด้านล่างให้เด็กเขียนเลขสองตามรอยประ แล้วก็ให้เด็กหัดเขียนเองตามแบบนะคะใบงานสุดท้ายค่ะ เป็นเรื่องของการเรียนรู้เรื่องการจับคู่นะคะ ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่ภาพดังตัวอย่าง อย่างเช่นข้อที่หนึ่งนะคะ มีนกกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม บ้านนกมี หนึ่ง สอง สาม อันนี้ตัวอย่างเขาลากให้ดูแล้ว หนึ่งคู่นะคะ ก็ให้เด็กมาลาก จับคู่กันให้ครบนะคะ นะคะ เสร็จแล้วก็ระบายสี อันนี้ก็เป็นใบงานของน้องอนุบาลสองในสัปดาห์นี้ค่ะ